ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Night of the Dead เช่นเดิมนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะ ไปหาฟาร์มรถกันนะครับแล้วก็เป็นการบอกจุดฟาร์ม นะครับไปในตัวเลยว่าตรงไหนเราไปแล้วคุ้มนะ
Okay.
อ่า ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมเตรียมอ่าที่เตรียมไว้ก็จะเป็นปืนกับลูกกระสุนเนาะ อันนี้เตรียมลูกกระสุนไปห้าร้อยสามสิบเอ็ดลูกนะครับผมแล้วก็ปืนเป็น เอ เค นะครับบวกสี่บวกสิบนะครับประมาณนี้ก็น่าจะอยู่ ซอมบี้ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะครับอันนี้ในอยู่ในระบบระบบอยู่ในโหมดยาก <laughs> พูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้อยู่ในโหมดยากนะครับเพราะว่าทำเซิร์ฟใหม่ขึ้นมานะครับเพิ่งเข้าวันที่สิบเองนะครับผม เพราะว่าเซิร์ฟเก่าเนี่ยสร้างไว้เยอะเกินไปนะครับเวลาซอมบี้ wave มาเนี่ยมันจะ lag นะครับ frame rate ผมเหลือห้าเหลือหกนะครับค่อนข้างที่จะแบบ lag มากๆนะครับจนทำให้เราไม่สามารถเล่นไป ไปต่อได้นะครับผมอ่ะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับตอนนี้ในเกมก็จะอยู่เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ มันน่าจะอยู่ทางบนนะครับ แถวๆที่ผมจะไปก็น่าจะเป็นตัว mark นี้นะครับผมจะวิ่งตรงไปเลยนะครับตาม mark เลยนะครับผม
Okay.
อันนี้ผมก็อัพพวก skill พวกอะไรมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เวลาเราเติมเลือดอะไรเงี้ยจะค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วเจอหมีสไลด์ได้นะทุกคน หมูป่าครับผม ไม่ต้องสนใจนะครับรีบไปดีกว่า อ่าตัวเกมมันอาจจะมี lag บ้างเป็นบางช่วงนะครับมันจะแบบว่ามัน render ไม่ทันเนาะ ตัวเกมยัง optimize มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต่อให้การ์ดจอแรงแค่ไหนก็ยังสะดุด <laughs> นะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวหาทางขึ้นกันก่อนนะครับ มันจะวิ่งไปยาวๆนะครับผม จุดที่ผมอยู่นะมันจะเป็นลานกว้างนะอยู่ด้านบนเนาะจากที่เราเปิดแมปดูเมื่อกี้ก็จะเห็นอยู่นะครับผมว่าเราอยู่จุดไหน อ่ามีอาการแหลกเล็กน้อยนะครับแต่ frame rate ก็ยังไม่ drop ถึงสามสิบนะ ยี่สิบ สามสิบอะไรเงี้ยเล่นได้สิบประมาณสิบห้าขึ้นมาอะไรเงี้ยครับเล่นได้อยู่ แต่ถ้ามันเหลือต่ำกว่านั้นก็ไม่ไหวนะครับผมอ่ะโอเคทางขึ้นทางนี้นะวิ่งอ้อมไปตั้งไกล เอ๊ะเสียงอะไรวะ มันมีซอมบี้มัน bug อยู่ในก้อนหินนะทุกคน <laughs> ซอมบี้มัน bug อยู่ในก้อนหินแน่เลย นะครับเราจะตามจุดไฟเนาะออกซ้ายไปนิดหน่อย ตอนนี้ต้องไปให้เจอถนนก่อนนะครับผม วิ่งยาวไปนะครับ พักเป็นบางช่วงๆนะ ให้ stamina มันไม่ลดเยอะนะครับผม จุดที่เราไปมันจะเป็นสะพาน อ่า ขาดนะครับ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบเนาะ แต่ว่ายังไปไม่ได้นะครับผม ถ้าไปก็คือไปได้ แต่ว่ามันจะหลุดออกจากนอกแมปนะครับ มันจะไม่โชว์ว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนในแมปนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวน่าจะถึงแล้ว เดี๋ยวน่าจะอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ไงเราเจอถนนแล้วนะครับทุกคน มีซอมบี้ด้วยนะ เราจะฟาร์มพวกนี้ไปให้หมดนะหลักๆผมจะเอาพวก อ่าทองแดงไปนะครับกับรถนะครับผม ใครมาอยู่จุดนี้ก็ใกล้นะ ไม่ต้องวิ่งไกลมากนะครับ เรามาดูในแผนที่กัน นะครับ ถ้าทุกคนเกิดแถวๆนี้นะครับ มันจะใกล้นะครับ มันจะอยู่ฝั่งประมาณ ยี่สิบ เนาะ ทางทิศ N แล้วก็ ดับเบิลยู อี เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ กับ ยี่สิบ นะครับผม นี้เราจะมาฟาร์มรถกันนะครับ ข้างหน้าจะเป็นรถเยอะมากเลยนะครับ เป็นร้อยเลยนะครับ เราสามารถมาฟาร์มตรงนี้ได้นะครับ หาอาวุธมันด้วยก็ดีนะ นี่ผมก็ตีบวกมานะครับ เพื่อจะได้ประหยัดกระสุน นะกระสุนเรามีค่อนข้างจะจำกัด ดินปืนเราไม่สามารถทำเพิ่มได้นะ ต้องหาฟาร์มเอานะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปทำพวก อ่า ตัวบ้านยังไม่ได้ทำพวก อ่า เครื่องขุดแร่ต่างๆนะครับ ก็จะต้องมาฟาร์มเอาแบบนี้แหละ นะครับ ข้างหน้าจะเป็นรถเยอะมากเลยนะครับ ฟาร์มทองแดงไปก่อนเนาะ พวกถัง พวกรถอย่างเงี้ย ผมจะฟาร์มแค่นี้ไปก่อนนะครับ ส่วนใหญ่กล่องมันจะเป็น อ่า คู่มือวิจัยนะครับ ถ้าเรามี skill แล้วก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ถึก ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยทุกคน ใช้กระสุนเยอะพอสมควรนะ แต่ว่าซอมบี้ไม่ค่อยเยอะนะครับในระดับยากเนาะ ที่เจอมาก็ห้าหกตัว ตัวนี้เราจะมาฟาร์มในเรื่องของพวกชิ้นเหล็กนะครับเราไม่สามารถคราฟได้นะ เราต้องไปดูที่เครื่องขุดอีกนะครับเปอร์เซ็นต์ drop ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเครื่องขุด ฟาร์มเอาเหมือนจะง่ายกว่านะแล้วก็แร่สีดำเนี่ยแร่สีดำนะ ตัวไหนไม่วิ่งมาก็ไม่ต้องไปยิงมันก็ได้นะครับ เพราะมันมีระยะจะจับค่อนข้างไกลพอสมควรเลยนะครับเจอตัวไหนขวางทางก็เอาให้เรียบ <laughs> ดูกระสุนด้วยนะทุกคนเตรียมกระสุนมานี่ตอนนี้ห้าร้อย มันก็ใช้ไปเยอะแล้วนะ นี่เรามาฟาร์มรถกัน รถนี้ฟาร์มไม่ได้นะครับ เป็นร้อยนะทุกคน อาจจะมีสะดุดบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้ขนาด frame rate สี่สิบกว่านะเมื่อกี้มันน่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับ ตัวเกมก็ยังมีการอัปเดตแก้ไขเรื่อยๆนะ ตัวเกมก็ยังเปิดมาไม่นานเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมี bug มีปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับก็ค่อยๆแก้ตามผู้เล่นไปนะครับเราเจอปัญหาอะไรเราก็สามารถส่ง report ไปได้นะ มาอยู่ตรงนี้ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับผม อ่าฟาร์มยาวๆไปเลย ใกล้ขนาดนี้ซอมบี้ยังไม่เห็นเรานะ ประมาณห้าหกลูกต่อตัวนะครับแล้วก็ จาก damage ของปืนที่บวกสิบมานะ แล้วแต่ประเภทของซอมบี้ที่เราเจอด้วยนะครับผมก็ระบุไม่ได้นะว่าตัวไหนใช้เยอะใช้น้อยนะครับ สังเกตรถที่ฟาร์มไปแล้วนะครับประตูมันจะโดนเปิดนะครับผม เปิดกระสุนไว้ให้พร้อมนะครับมีวิ่งมาแล้วนะครับได้ยินเสียงปืนนะ แต่ถ้าถ้าประตูรถยังไม่เปิดนะครับ แปลว่ายังไม่โดนฟาร์มไป สมมติกรณีเรามากับเพื่อนหลายคนนะครับเราก็สังเกตจากจุดนี้ได้เลยนะครับว่า คันที่โดนฟาร์มไปแล้วประตูมันจะเปิดขึ้นมานะครับผม อ่า รถมันก็จะสุ่มของนะครับได้ลวดบ้างพลาสติกบ้างชิ้นเหล็กแต่ชิ้นเหล็กรู้สึกว่าจะได้ทุกคันนะครับกับน้ำมันค่อนข้างจะเยอะแล้วก็แหวนยางอันนี้จะเป็นของหลักๆที่เราฟาร์มได้นะครับจากรถ เราเจอพ่อค้าเขียงหมูนะครับตัวนี้ค่อนข้างถึกพอสมควรเลย เดี๋ยวยิงในตัวเรียกเพื่อนก่อน ตัวนี้ช่างเรียกเพื่อนนะครับผม ตายแล้วเกือบสองแม็กนะครับ พ่อค้าเขียงหมูของเรา <laughs> ตัวนี้มาฟาร์มแล้วก็ พักใหญ่ๆเลยนะครับถึงจะมาฟาร์มได้อีกเนาะ กว่ามันจะรีให้นะครับ ถ้าใครอยากให้มันรีเร็วๆเราก็สามารถไปตั้งเล่นในโหมดของ manual ได้นะครับสามารถปรับได้ว่า ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ระยะนานระยะ เวลาในการปรับให้มัน รีเซ็ตนะครับว่า กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยถึงจะรีเซ็ตคืนนะครับผม ก็เดี๋ยว จะฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับผม
Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound, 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 safe and sound.
ผมตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการฟาร์มรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูของประมาณ ที่เราได้กันนะครับ ว่าคร่าวๆเราได้ประมาณไหนนะครับผม อ่ะคร่าวๆนะครับ เราได้น้ำมันถึงสามร้อยกว่าถังเลยนะครับผมแล้วก็ ไอตัวชิ้นเหล็กนะครับ เราได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ร้อย ร้อยหกสิบสามนะครับ แล้วก็ใบวิจัยอยู่ที่แปดสิบใบนะครับ แล้วก็ชิ้นอ่าเหล็กแท่งนะครับ ได้อยู่ที่สิบนะครับ แล้วก็แผ่นเหล็กได้อยู่ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็แหวนยางเนี่ยได้เยอะอยู่นะครับ อยู่ที่ แปดสิบสี่นะครับ พลาสติกอยู่ที่แปดสิบนะครับ แล้วก็ทองแดงเนี่ยลวดทองแดงนะครับ ได้อยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่แล้วก็ตัวผ้านะครับเสื้อผ้าที่เราไปทำของอย่างอื่นอีกนะครับ แล้วก็ได้ประมาณห้าสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ในแต่ละรอบมันจะได้ ไม่เท่ากันนะครับผม อันนี้มาแบบคร่าวๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการฟาร์มรถตรงนี้นะครับ ถือว่าได้เยอะเลยนะครับ ชิ้นเหล็กก็มีความสำคัญในการซ่อมบ้านเหมือนกันนะครับ พวกน้ำมันใส่ปืนไฟใส่ปืนไฟที่เราตั้งป้อมนะครับ กับปืนไฟถือนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ มาตั้งแต่บ่าย นะ ถ้าจำไม่ผิดครับ ตอนนี้หกโมงเย็นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดแล้วนะครับ ตอนนี้พวกโซลาร์เซลล์อะไรก็ใกล้จะหยุดทำงานนะครับ การรับพลังงานนะครับ จะอยู่ช่วงประมาณแปดโมงเช้านะครับ ถึงหกโมงเย็นนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ สำหรับข้างในนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะไม่มีการรับพลังงานแต่อย่างใดนะครับ ต้องใช้พลังงานลมนะครับ มาช่วยในการหล่อเลี้ยงพลังงานทดแทนนะครับ ผม แต่ว่าพลังงานลมเนี่ยจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ก็คือเป็นระดับน้อยเลยนะครับ ถือว่าน้อยเลยนะครับ ต้องตั้งหลายๆอันนะ ซอมบี้มานะครับ รีบกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะมืดก็จะลำบากหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าหน้าบ้านนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ผมลืมบอกตั้งแต่แรกนะครับ หน้าบ้านจะมีหน้าไม้นะครับสำหรับยิงสัตว์เนาะ อันนี้ ใช้ไฟ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ใช้กังหันปั่นช่วยไว้นะครับ อันนี้แบตเตอรี่เราจะได้ไม่ลดเยอะนะครับ แล้วก็จะมีจรวด missile เอาไว้ยิงตัวใหญ่นะครับผม แล้วก็ตรงกลางจะเป็นโซลาร์เซลล์สิบแผงนะครับ มีแบตเตอรี่อยู่ สิบสองก้อนนะครับผม ฝั่งละหกก้อนนะครับผม อันนี้ใช้ไฟแยกนะครับ ไม่ใช้ไฟหลักแต่อย่างใดนะครับ ชุดไฟชุดมันเนาะ ตัวหน้าไม้นะครับ จะเปิดไว้ตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยไม่กินไฟนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์เนี้ยจะไว้เปิดเฉพาะ จรวดนะครับ ไว้ยิงตัวใหญ่อย่างเดียวนะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ เครื่องควบคุมเรดาร์นะครับ ว่าเราจะใช้ยิงอะไรบ้างนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซ่อมแป๊บนึงนะครับ ใช้ชิ้นเหล็กในการซ่อมนะ พวกวัตถุดิบต่างๆ ก็จำเป็นมีมีความจำเป็นอยู่ อ่ายิงนกนะครับ อันนี้สัตว์ก็ไม่ต้องไปทำกับดักเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ต้องไปหว่าน เราเก็บซากอย่างเดียวนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับบ้านของผมนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอใน คลิปวิดีโอหน้านะครับผม ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ